สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับและพันล้านทุกคนนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วที่ผมได้ออกมาพูดคุยกัน วันที่สาม มกราคมของปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าช่วงแกะของฝากจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ช่วงปีใหม่คริสต์มาสตรุษจีนวาเลนไทน์มาทีเดียวเลย ไม่แจกเขาอีก นี่กล่องใหญ่ๆนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นแจ้งว่ากลับมาจากญี่ปุ่นไปเที่ยวช่วงคริสต์มาสที่มีอากาศหนาวๆมีหิมะมาเมืองไทยหนาวไม่พอใจไปญี่ปุ่นซะงั้น อ่ะ กลับหัว อ่ะ ขนมนะ นี่น่ารักมาก ขนมขบเคี้ยว นี่ นี่ วาซาบิก็มีมา โอเค แล้วก็น้ำผลไม้เหมือนเดิมอ่ะ น้ำผลไม้ ทำไมต้องรู้ใจขนาดนี้ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อขวดสวยๆมากเลยฮะ มาเกือบเป็นลังอ่ะ เอาขึ้นเครื่องบินกันมาอีกนะ เอา เอาตามนี้ก่อนแล้วกัน แต่ให้รู้ว่า โอ้โห เยอะแยะมากมาย น้ำผลไม้ดีกว่า ปีหน้าเนี่ย ผมจะไม่ค่อยทานแอลกอฮอล์แล้วล่ะ จะปรับปรุงตัวเองหน่อย เห็นหลายๆคนส่งมาด้วยความเป็นห่วงว่ากลัวสุขภาพจะไม่ดี เนี่ย น้ำผลไม้เลยเข้ามาเต็มเลยนี่ กล่องใหญ่ๆอีกนะครับ โอ้ย เยอะแยะ แล้วก็ เลแบนก็มา น่ารักอ่ะ แต่ละอย่างอ่ะ รู้ว่าผมเป็นคนติดแว่น คือไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่ว่าเฮ้ย แม่เขาแฮงก์หรือเปล่า หรือว่าสายตาเจ้าเล่ห์หรือเปล่า ต้องบด บดบังสายตาตลอดเวลา นะ อ่า ผม <laughs> เวลาผมทำงานอยู่กลางแดดไง ใช่ไหม กลัวเสียสายตาก็ว่ากันไป โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งอะไรมาให้ผมตลอดเวลาเนี่ย น่ารักที่สุดเลย ดีใจนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีใจ ดีใจที่ทุกคนคิดถึงกัน นะ แล้วคนเนี้ย น่ารักมาก รักจริงๆเลยอ่ะ นะ ขอบคุณที่คิดถึงกัน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กันมาทั้งตลอดปี ทุกเรื่องทุกราวเลย เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย การมี เอฟ ซี แฟนคลับที่ดี มันดีอย่างนี้นี่เอง ดีใจที่เรารู้จักกัน และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มอบสิ่งดีๆให้กัน มีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอดเวลานะครับ ขอให้สิ่งดีๆต่างๆอ่ะ ที่คุณมอบให้ผมอ่ะ กลับไปหาตัวคุณร้อยเท่าพันเท่าเป็นทวีคูณ มีอะไรบ้างอ่ะ ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ความยั่งยืนตลอดไปตราบนานเท่านานไม่ว่าจะเป็นอายุสุขภาพหน้าที่การงานนะครับ ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ น่ารักที่สุดเลยคุณคนเนี้ย ไม่บอกหรอกว่าคือใครนะครับ ฝากคำคมก่อนไป วันนี้มาเร็วแล้วไปเร็วหน่อยนะครับ ความรักก็เหมือนรอยปากกา คำบอกลาก็เหมือนรอยลิควิด ถึงแม้จะลบรอยปากกาได้สนิท แต่รอยลิควิดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โยโยโยรักทุกคนรักจริงๆ